ช่วงนี้ไปกันที่สนามวิลล่าพาร์คครับวันอาทิตย์ที่ 20 เมษายน ปี 2008 เบอร์มิงแฮมดาร์บี้แมตช์ Aston Villa พบกับเบอร์มิงแฮมซิตี้
Foul by Ridgewell.
Football คู่นี้เรียกว่าสกอร์นี่ถล่มทลาย
It was for the first challenge.
ฮะเปิดฉากขึ้นมา
Oh, and there's a little bit of arthurs between Young and Natalie, and the referee has pushed the Birmingham player away.
วิลล่าลุยก่อนเลยครับโอลอฟเว เบิร์กไหลมาให้ในเจเรียโค เกอร์นะครับจังหวะ นี้ จับ จังหวะแล้วจ่ายให้กับเกเรตแบรี่
And this is Reo-Coker.
ก่อนจะปาดเข้ามาให้เพื่อนแล้วติดเรียมริชเวลนะฮะ
In towards Barry. By Ridgewell.
สกัดไม่ดีมาเข้าทางวิลล่าแล้วแอชลีย์ยังวิ่งเข้ามาโหนิด1-0ทันทีครับขึ้นนำไปอย่างรวดเร็วนาที 28 นะฮะแอชลีย์ยังทำประตูไปแล้วจังหวะนี้เบอร์มิงแฮมสกัดบอลพลาดและเป็นความเฉียบคมของแอชลีย์ยังครับ แฟนๆดีใจรวมถึงเพื่อนร่วมทีมก็เข้ามาสะใจด้วยนะครับมีทั้งเกเรตแบรี่แกบบี้อับบอลฮอลรวมถึงยอนคาริวยุคนั้นเป็นยุคที่วิลล่าต้องบอกว่ารุ่งเรืองจริงๆนะฮะและดูการยิงฮะสุดยอดการวางเท้า half volley จังหวะนี้เข้ามุมดิกนะฮะ 1-0 แล้วนะครับจังหวะที่2ฮะยังเปิดลูกนี้คาริวขึ้นโขก 2-0 ทันทีครับไม่มีตัวประกบโล่งๆแบบนี้ไม่มีเหลือนะฮะคาริวอาศัยความสูงใหญ่นะครับหนีตัวประกบแล้วก็มงอย่างเด็ดขาดเข้าไปให้วิลล่าทิ้งห่างนาทีที่ 42 เรียกว่าตอนนี้สถานการณ์เมืองแฮมลำบากอย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ยนะครับพลพรรคศรีพังงาทำผลงานได้อย่างดีในช่วงครึ่งแรกนะฮะทิ้งห่างไป 2-0 ต้องบอกว่านี่คือความสวยงามในการเล่น Football ทั้งจังหวะยิงและมงลูกนี้ของยอนคาริวแล้วก็แอชลีย์ยังครับ พอมาพอจอครับการเปิดบอลและการขึ้นทำประตูทำให้ตอนนี้เกมของวิลล่าง่ายขึ้นแล้วล่ะครับ ครึ่งหลังนะฮะกลับมาวิลล่ายังได้ลุยต่อนะครับจังหวะนี้บอลจากหลังไปหน้าเกเรเบรี่ขยันนะฮะวิ่งเบียดจังหวะนี้แล้วได้บอลด้วยครับไหลเข้ากลางให้คาริวยิงลูกนี้3-0ทันทีฮะวิลล่าทิ้งห่างแบบนี้แล้วเบอร์มิงแฮมลำบากแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่เข้าข้างทีมเยือนแล้วมาติโอนิวก็สะใจแหละครับว่าลูกทีมทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมในเกมนี้นะฮะ นี่เวลายังเหลือเยอะนะครับแต่ว่าสกอร์หนีไปถึง3-0แล้วนะครับวิลล่าวันนี้ผลงานยอดเยี่ยมครับโอลอฟเมลเบิร์กนะฮะรวมถึงนักเตะหลายคนนะครับก็เข้ามาสวมกอดด้วยความประทับใจแล้วก็ทีมเวิร์กวันนี้ต้องบอกว่าสุดยอดครับ ความขยันนะฮะดูนะฮะจังหวะนี้เบียดได้ประมาทเหลือเกินครับกองหลังเมืองแฮมวันนี้ทำให้วิลล่าได้ประตูง่ายๆและนี่คือท่าดีใจของเขาเลยครับมาเดลนิว ไปดูประตูที่ 4 กันต่อเลยฮะบอลจากวินเฟรดบูมามาให้กาบี้อับลาฮอแล้วมองหาเพื่อนนะฮะไหลคืนมาให้แอชลีย์ยังจังหวะนี้ครับ ยังจับบอลหนึ่งจังหวะก่อนที่จะหาจังหวะครับล็อกผ่านมาหนึ่งครับแล้วก็ตะเวนเข้าไปแล้วยิงจังหวะนี้ครับอีกทีหนึ่งก็ไม่มีเหลือ 4-0 ไปแล้วครับวิลล่าทิ้งห่างเบอร์มิงแฮมอย่างขาดลอยสถานการณ์ตอนนี้ลำบากหนักสุดๆแล้วของตาลูกโลกฮะ เลียวโคเกอร์นะครับคาริววิ่งเข้ามาดีใจเพราะว่าตอนนี้วิลล่าสถานการณ์ดีจริงๆฮะแฟนๆ 42,000 คนนั้นได้เฮกันทั่ววิลล่าพาร์ค จังหวะแบบนี้ รอโดนหลอกนะฮะแล้วเข้ามายิงด้วยตัวเองบอลยังช่องช่วยแล้วเข้าซ้ำไม่มีเหลือแล้วครับ 4-0 Aston Villa แล้วยังไม่จบแค่นี้นะฮะลูกที่ 5 ของวิลล่าเนี่ยก็ตามมาติดๆนะฮะจากจังหวะนี้แหละครับบอลจากหลังอีกแล้วนะฮะสกัดไม่ดีมาเข้าทางกาเบรียลอับบอลฮอกระโดดหนีนะฮะแล้วหาจังหวะนี้ครับ
Over Kelly. Agbonlahor has pace of his ear.
ซัดเลยด้วยขวาบอลพุ่งเลียดผ่านมือไมค์เทเลอร์เข้าไปครับ
The icing on the cake is Aston Villa's fifth goal of the afternoon, scored by a Brummie boy.
5-1 วิลล่า ทิ้งห่างแล้วก็น่า จะปิดเกมไปด้วยสกอร์เท่านี้แหละครับ ก่อนที่ จะสามารถเก็บ3คะแนนเต็มได้ต้องบอกว่านี่ เป็นเกม
That's what it means to him.
ที่ลีลาของวิลล่านั้นสุดยอดทุกคนเลยเนี่ยนะครับเบอร์มิงแฮมอาจจะได้มา1ประตูไล่มา
From the minute it dropped through to him,
1-4 แต่พอเจอลูกตอกฝาลงลูกที่ 5 ก็คงจะหมดกำลังใจ
off Ridgewell, isolated with Jaidi there, you fancied him.
กับเซนต์แอนด รูแบบมือ เปล่าไปอีกเกมหนึ่งเนี่ยนะครับจังหวะนี้อาศัยทักษะ
Allowed to cut back inside though, and wrong foot Mike Taylor.
ปล่อยพริบ แล้วการยิง อย่างรวดเร็วทำให้วิลล่าได้ประตูที่
A wonderful afternoon for Aston Villa.
5 เรียบร้อยแล้วนะฮะ จบเกมครับวิลล่า 5 Birmingham 1 สดจากวิลล่าพาร์คครับ